สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชม ต้นขนุนหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ออกลูกเยอะเลยครับ นี่ครับให้ดูครับ นี่ครับ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ เป็นไงครับ เยอะไหม ยังไม่หมดนะ เยอะไหม เป็นไงครับ เนี่ยครับ ให้ดูแบบใกล้ๆนะ นี่ครับ เป็นไงครับ ลูกใหญ่ไหมครับ เนี่ย ถ้ามันติดลูกอะ ก้านมันจะใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือยังไงก็ได้แล้ว แต่อันเนี้ยเห็นไหมที่มันตายเนี่ย เพราะว่าแต่ความจริงก้านมันก็เริ่มใหญ่แล้วนะ แต่ว่ามันคงมีแมลงลงมั้ง เนี่ยดูดิฮะ อันนี้ติด อันนี้ติดแน่นอน เนี่ยฮะ โหดูก้านเนี่ยฮะ ก้านใหญ่นะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ว่าเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย แต่อันนี้ใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ก็กำลังจะออกนะเนี่ยเห็นไหมกำลังจะออกเนี่ย อันนี้ผมว่าก็น่าจะติดนะ เพราะว่าก้านมันเริ่มใหญ่แล้ว แต่ก็ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่ อันนี้ติดแน่นอน นี่ก็ต้องหาอะไรมาลอง เดี๋ยวมันจะเน่าครับ ถ้าเกิดโดนพื้นมันจะเน่าเนี่ย อันนี้ตายแน่นอนนะผมว่าเนี่ย ดูก้านดูเนี้ย เนี่ยตายแน่นอนนะ เพราะว่า ก้านมันไม่ใหญ่เหมือนอันนี้นะ เนี่ยดูเนี้ย เนี่ยก้านมันใหญ่ อันนี้ก็ผมว่าก็ ต้องรอดูครับ 50-50 เนี่ยใหญ่ ไม่งั้นก็มันก็จะเน่าเหมือนอันนี้ครับ มาดูฝั่งนี้มั่ง เห็นไหม ชัดๆเลยอะ นี่ อันนี้ก็เพิ่งออกนะ อันนี้เพิ่งออกนะ เห็นไหม เนี่ยครับดู อันนี้ติด อันนี้ก็น่าจะตายนะ ผมว่าไม่รอดนะ ไม่รอดเหมือนกัน อันนี้ได้นะ ไอ้ขาวๆนี่คือแมลงนะ น่าจะเป็นแมลงเนี่ยผมว่าไข่แมลง เนี่ยเพิ่งออก อันนี้ก็ กิ่งมันเล็ก อันนี้ติดแน่นอน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าก้านมันใหญ่อะติด อันนี้ติดแน่นอน แต่ว่าอันเนี้ย มันก้านเล็ก ก้านเล็กก็ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ข้างใต้ก็มีอีกนะเนี่ยครับข้างใต้เห็นไหม เนี่ยข้างใต้ก็มีอีก นี่ดู โอ้อันนี้ก็ลูกใหญ่นะเนี่ยมาดูนี้ใหญ่ เห็นไหมลูกใหญ่เลยอะ เดี๋ยวลองดูได้มีป่ะ นี่ลูกนี้ เห็นไหมฮะโอ้ลูกใหญ่เลยอะอันนี้ก็ลูกใหญ่ นั่นอีกข้างบนอีกเห็นไหมข้างบน สองลูกเลย ติดทั้งคู่เลยฮะ ลูกใหญ่กับลูกเล็กข้างบนนี่ก็ติด แต่อันเนี้ยเสียดายนะอันเนี้ยเนี่ยสี่ลูกไม่ติด ลองดูที่ข้างบนคงไม่มีแล้วนะ ข้างบนคงไม่มีแล้ว อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ก็น่าจะได้ต้องรอ นี่ อันนี้ก็โอ้ซ่อนตัวนะซ่อนตัว เห็นไหม ซ่อนตัว นี่ โอ้อันนี้เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ เนี่ย50-50นะไอ้กิ่งเนี้ย แต่อันเนี้ยติดแน่นอน อันนี้ก็50โอ้อันนี้อีก นี่อันนี้อีกโหเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจับก่อนนี่อันนี้ก็เหมือนอันนี้เนี่ยขาวๆเนี่ยเหมือนกับ เพี้ยลงอ่ะนะเนี่ย ขาวๆเนี่ยเหมือนกับ เพี้ยหรือแมลงเนี่ยนะโอ้เยอะนะเยอะ มองไปก็เหมือนทุเรียนกันนะ เนี่ยเสียดายเห็นไหม ต้นนี้ติดเยอะเลยอร่อยด้วยนะต้นนี้ อันนี้คือที่มันในนั่นนะฮะมันร่วงแล้วมันตาย นี่ไงติดเยอะเลยฮะ เยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยต้นนี้ ดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยอันนี้เสียดายนะเนี่ยดูดิ เสียดายเนี่ย อันนี้ติด อันนี้ตายอันนี้ก็น่าจะตายนะน่าจะตาย เนี่ยอันเนี้ย แน่นอน <laughs> อันเนี้ยเด็ดทิ้งได้เลยฮะ เดี๋ยวให้มันร่วงเองดีกว่า เนี่ยได้กินแน่นอนอันนี้ก็ขึ้น50-50 ปึ๊บ อันนี้น่าจะได้กินก่อน อันนี้ลูกนี้น่าจะได้กินก่อนเพื่อนเลยเพราะว่า มันใหญ่กว่าเพื่อนนะแล้วลูกอันนี้ลูกที่สอง แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นลูกที่สาม ข้างบน ประมาณ 8-9 ลูกอ่ะน่าจะได้ทานนะ 8-9 ลูก เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ เป็นไงโหเป็นไงนะเห็นไหมฮะ ก้านใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะประมาณเดือนนึงนะ เดี๋ยวเดือนนึงมาดูนะ เดือนหน้ามาดูน่าจะได้นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับขอจบคลิปก่อนนะครับ